ช่อง เก้า อสมท ร่วมกับบริษัท Lucky Flame Trading จำกัด เสนอรายการ สาระน่ารู้กับ Lucky Flame อาหารหลายชนิดที่ปกติมีประโยชน์ แต่ถ้าบริโภคมากเกินไปหรือผิดวิธีจะกลับกลายเป็นโทษ ไข่ดิบมีสารอะวิดินที่จับตัวกับวิตามิน บี ทำให้ร่างกายใช้วิตามินชนิดนี้ไม่ได้ บริโภคแต่สุกๆ สารอะวิดินจะสลายตัวไป โปรตีนเสริมบำรุงร่างกาย ร่างกายต้องการในปริมาณที่พอเหมาะ ถ้ามากเกินไปจะถูกขับออกทางไตทำให้ไตทำงานหนักขึ้น ถั่วมีสารต่อต้านการทำงานของน้ำย่อยโปรตีน กินดิบๆจะทำให้ท้องขึ้นท้องเฟ้อ ทางที่ดีรับประทานอาหารในปริมาณปกติ และสับเปลี่ยนหลายอย่างในแต่ละวัน ให้ครบคุณค่าอาหารทั้งห้าหมู่ จะเกิดประโยชน์มากที่สุด กินอาหารพอดีพอดีมีประโยชน์มากกว่า สนับสนุนโดยบริษัท Lucky Flame Trading จำกัด ผู้ผลิตเตาแก๊ส Lucky Flame ระบบ Safety Valve Lucky Flame ติดง่ายปลอดภัย
ขนมหวานกับสุขภาพของเด็กๆ สำหรับเด็กๆแล้ว ขนมถือเป็นของโปรดปรานกันทีเดียว ด้วยเหตุนี้จึงมีบริษัทต่างๆ แข่งกันผลิตขนมหลายหลากชนิดขึ้นมา เพื่อดึงดูดใจเด็กๆ มากขึ้นเรื่อยๆ ไม่เพียงแต่รูปร่างหน้าตาและหีบห่อของขนมเท่านั้น ที่ดึงดูดใจเด็กๆ แต่ก็ยังมีการลดการแถมของขวัญของเล่นต่างๆ อีกมากมาย ซึ่งขนมบางอย่าง นอกจากจะไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายแล้ว ยังอาจเป็นอันตรายแก่เด็กๆ ฉะนั้นผู้ปกครองจึงไม่ควรปล่อยให้เด็กซื้อขนมรับประทานเอง สนับสนุนโดย
นกเป็ดน้ำถั่งเช่า ผสมด้วยเครื่องปรุงสมุนไพรหกชนิด ตุ๋นจนได้ซุปนกเป็ดน้ำผสมถั่งเช่าที่ให้คุณค่าบำรุง ดื่มซุปนกเป็ดน้ำผสมถั่งเช่าทุกวัน จะช่วยเสริมสุขภาพของคุณให้แข็งแรง
สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง เก้า อสมท ร่วมกับบริษัททวีพันธ์อิเล็กทริกจำกัด เสนอรายการคุณภาพชีวิต ระวัง อย่ามองข้ามความปลอดภัย